บุรีหรอ
เออมันใกล้กรุงเทพแล้วนะ
ใช่นะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ นักแสดงที่กลายเป็นผู้ประสบภัยก็คือนี่เลยคุณมิกค์
คือ
ทองระย้านั่นเองนะคะพระเอกชื่อดังทางวิกหมอชิตของเราค่ะ
ค่ะ อืมโอ้โฮ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือภาพที่คุณมิกค์ ทองระย้าโพสต์เมื่อวานนี้ค่ะ ปริมาณน้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมบ้านที่จังหวัดสระบุรีแล้ว สภาพบริเวณบ้านชั้นล่างถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
เออ
พร้อมโพสต์คลิปพูดคุยสอบถามคุณแม่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องมิกเขามาอยู่ที่กรุงเทพถ่ายละครอยู่นะคะ
ค่ะ อา
ซึ่งคุณแม่ก็กำลังขนข้าวขนของขึ้นเรือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
อืม
แล้วพูดคุยกับลูกชายแล้วก็ยังยิ้มได้อยู่นะคะ ซึ่งหลายคนเห็นแล้วต่างก็เป็นห่วงคุณแม่ของหนุ่มมิกเช่นเดียวกันค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะดิฉันก็พยายามโทรถาม ปรากฏว่าเขาถ่ายละครอยู่นะคะแล้วก็ถ่ายริมทะเลด้วย
อ๋อยังไม่ว่าง อ๋อค่ะ
ไม่มีสัญญาณนะคะ แต่ว่าหนุ่มมิกก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะ บอกว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยโอ้โหก็คือหนักหน่วงอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
จ้ะ
ตั้งแต่โตมาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่บ้านโดนน้ำท่วมอะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ขนข้าวของยกไว้ที่สูงแล้ว
อืม อา
คือน้ำท่วมก็เป็นห่วงคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ที่มิกเป็นห่วงมากที่สุดคือคุณแม่
ใช่
คุณแม่ไม่ยอมออกจากบ้าน
จะอยู่ยังไงล่ะไม่ใช่นะมาขนาดเนี้ยงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้าไปในบ้านทำไง
โอ้ คือคุณแม่เอาพูดตรงๆนะผู้เฒ่าผู้แก่นะตอนนี้น้ำท่วมหลายที่ไม่ยอมออกจากบ้าน
อ้อ ค่ะ
เพราะว่ารักบ้าน
เป็นห่วง อืม
แล้วก็การสัญจรไปมาตอนนี้ใช้เรืออย่างเดียวเลยคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ทำได้แต่ส่งกำลังใจให้คุณแม่เนี่ยพูดคุยกันตลอดตัวเองก็ถ่ายละครด้วยค่ะ
อืม จ้ะ
แล้วก็คอยโทรสอบถามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาเลยละค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงคุณแม่ครับ แล้วก็พยายามแบบ โทรไปทุกครั้งที่โทรไปก็พยายามถามแม่ทุกครั้งเลยครับ ว่าแบบแม่จะมาแบบอยู่กรุงเทพไหมหรือว่า ออกมาจากบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าคุณแม่ก็เสียงแข็งเลยครับ <laughs> ว่าจะอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ผมที่ส่งมานะครับ ก็อยากจะฝากถึงอีกหลาย ๆ คนเหมือนกันนะครับ ผมที่ประสบปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันนะฮะให้แบบดูแลสุขภาพกันนะครับ ผมแล้วก็ขอให้มันผ่านไปให้ไวที่สุดนะครับ ผมเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
อืม
คือเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนตัวเคยได้ไปบ้านของน้องมิกที่สระบุรีตอนที่เขาบวชตอนนั้นนะคะ
อา จ้ะ
คือจริง ๆ แล้วบ้านของน้องมิกอะอยู่ในท่ามกลางเขาเลยนะ
ฮะ
แต่น้ำท่วมได้อะ
คือไม่ได้อยู่ในพื้นที่ต่ำนะเพราะว่าอยู่ในพื้นที่สูงแล้วแต่ว่าน้ำก็ยังท่วมได้อีกเหรอพี่แจ๊ค
โอ้ ใช่ ค่ะ ใช่ก็หาหลายคนก็หาเหมือนกันแบบนี้แหละค่ะ
เออ
เอาเป็นว่าติดตามข่าวดูนะคะ
เออ
ทางไทยรัฐทีวีของเราสถานการณ์น้ำเนี่ยมันน่าเป็นห่วงจริงๆ
ใช่ค่ะต้องติดตามนะคะคุณผู้ชมค่ะก็นี่แหละทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ